Toyota Land Cruiser JF ปี 2026 คือบทใหม่ของตำนาน Land Cruiser ที่ผสานประสบการณ์กว่า 7 ทศวรรษเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัย รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ยุคใหม่ ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งที่ทำให้ Land Cruiser กลายเป็นไอคอน ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นและสง่างามกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงพลังไฟหน้าแอร์ดีไซน์เฉียบและเส้นสายตัวถังที่แสดงถึงความมั่นใจทั้งบนถนนเมืองและเส้นทางออฟโรด โตโยต้าให้ความใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้ Land Cruiser JF ไม่เพียงแต่โดดเด่นในเมือง แต่ยังพร้อมสำหรับการผจญภัยสุดขีดเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความใช้งานจริง เบาะหนังคุณภาพพรีเมียมการเย็บตะเข็บที่ประณีตและวัสดุแท้ที่ให้ความรู้สึกหรูหราพร้อมการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ทำให้ผู้ขับขี่เข้าถึงทุกฟังก์ชันได้ง่าย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูงขนาดใหญ่เป็นจุดเด่นเชื่อมต่อได้อย่างราบรื่นมีระบบนำทางและความบันเทิงครบครัน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบหลายโซนทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือบนเส้นทางทุรกันดารเบาะหลังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระรองรับทั้งทริปครอบครัวหรือการขนสัมภาระอุปกรณ์เดินทางใต้ฝากระโปรง รุ่นปี 2026 มาพร้อมขุมพลังใหม่ล่าสุดของโตโยต้าที่ทั้งสมรรถนะสูงและประหยัดน้ำมันมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดและเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ ให้แรงบิดมหาศาลสำหรับการลากจูงและการลุยเส้นทางออฟโรดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงมาพร้อมโหมดปรับการขับขี่หลายรูปแบบ เพื่อปรับให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวต่างๆ เช่นโคลนทรายหิมะ หรือหินระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้ขับนุ่มนวลบนถนนทางไกล แต่ยังคงความแข็งแกร่งและยืดหยุ่นเมื่อต้องลุยทางทุรกันดารด้านความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจหลักของ Land Cruiser และรุ่นปี 2026 ก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศา โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงทำงานร่วมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ เพื่อมอบความมั่นใจไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการจราจรหนาแน่นหรือเส้นทางทุรกันดารเทคโนโลยีใน Land Cruiser JF ไม่ได้มีแค่ความสะดวกสบาย แต่ยังช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่จอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ ตั้งแต่แผนที่นำทางจนถึงข้อมูลการขับขี่ออฟโรดรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สายและสั่งงานด้วยเสียงสำหรับสายลุยยังมีหน้าจอเฉพาะที่แสดงข้อมูลเรียนไทยเช่นการทำงานของระบบช่วงล่างมุมเอียง และการกระจายแรงขับเคลื่อนรุ่นปี 2026 ยังสะท้อนความมุ่งมั่นของโตโยต้าด้านความยั่งยืนด้วยการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ลดการปล่อยไอเสีย และใช้วัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือที่เป็นตำนานของ Land Cruiser ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงอยู่แล้ว หรือเพิ่งรู้จัก Land Cruiser JF ก็พร้อมมอบความลงตัวระหว่างประวัติศาสตร์ สมรรถนะ และความหรูหรานี่ไม่ใช่แค่รถ SUV แต่คือเพื่อนคู่ใจที่จะพาคุณออกเดินทางไปในทุกเส้นทาง จากถนนเมืองสู่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ Land Cruiser JF ปี 2026 พร้อมตอบโจทย์ทุกการผจญภัยของคุณ มันคือวิวัฒนาการของตำนานตัวจริงอ